ถามครับ ขณะมีเพศสัมพันธ์ ถุงยางอนามัย เลื่อน เป็นปกติไหมครับ แต่เลื่อนไม่มาก เกือบจะเลื่อนไปตรงกลางอวัยวะเพศ คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็คือเมื่อไหร่ที่ใส่และเลื่อนแสดงว่ามันขนาดไม่พอ
อืม อ่าไม่ไม่ไม่มันไม่เหมาะกับกับไซส์เราใช่ไหมคะ
ไม่เหมาะก็คือมันหลวมไปนะคะ
เออค่ะ
สองก็คือบางคนก็ไม่หลวมแต่ใช้น้ำยาหล่อลื่นมากไป
ค่ะ
นะที่จะทำให้หลวม อันที่สามก็คือถ้าไม่แน่ใจนะคะ เรื่องคุมกำเนิด อาจจะต้องคุมกำเนิดนะคะ ใช้ยาคุมฉุกเฉินหรือ
อืม
กำเนิดวิธีอื่นก็อันนี้อาจจะตั้งครรภ์ได้นะคะ ร่วมหลุดไม่หมดแต่ว่าอาจจะมีอสุจิเล็ดลอดได้นะคะ ก็สรุปว่าไมที่ใช้เนี่ยไม่เหมาะ
ค่ะ อืม
นะคะ รวมถึงอาจจะมีการหล่อลื่นมากไปนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร